สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องแม่หมอพันตานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่างๆทางช่องของเรานะคะ การดูดวงของเรานะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เจาะจงถึงใครนะคะ พลังงานอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยนะคะ วันนี้นะคะแม่หมอมาประชาสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้ในเพจของเรานะคะ มีน้ำมนต์นะคะของครูบาอาจารย์นะคะ ที่ทำพิธีมา 3 วัน 3 คืนนะคะน้ำมนต์ของครูบาอาจารย์นะคะ จะช่วยปัดเป่าสิ่งที่ชั่วร้ายค่ะ หรือดวงจิตดวงวิญญาณหรือสัมภเวสีที่มาเกาะติดเราหรือว่าเข้ามารบกวนเราค่ะ สามารถนำไปดื่มกินได้ หรือว่าสามารถประพรมที่บ้านได้นะคะ เวลานำบูชาไปคะบูชาแค่ครั้งเดียวนะคะ หลังจากนั้นคะสามารถเอาน้ำเปล่าเติมได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะใช้ค่ะให้ตั้งจิตฐานแล้วก็เอาไว้ที่สูงหรือเอาไว้ในห้องพระนะคะ ตัวนี้แม่หมอไม่ได้ทำเป็นเชิงพาณิชย์นะ อยากให้เพื่อนๆได้มีน้ำมนต์ของครูบาอาจารย์ที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ เพราะว่า พิธี 3 วันค่ะเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วก็น้ำมนต์ค่ะแม่หมอใช้มากับตัวรู้สึกว่ามันเห็นผลดีมาก เวลาเป็นเกี่ยวข้องกับดวงจิตวิญญาณค่ะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ เป็นหินนะคะ เป็นหินเขาเรียกว่าหินผูกดวงค่ะ หากใครนะคะสนใจนะคะ ก็ทักมาได้นะคะ แม่หมอจะดูนะคะว่าเดือนวันปีเกิดของคุณนะคะ ถูกโฉลกกับหินชนิดไหนหรือสีไหนนะคะ แล้วก็แม่หมอจะทำพิธีนะคะในการเขาเรียกว่าผูกดวงค่ะ ลูกดวงนะคะ สามารถที่จะเพิ่มพลังให้กับหินลูกดวงได้เรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะทำให้ลูกดวงค่ะเขาเรียกว่า สามารถตั้งจิตและขอได้ในสิ่งที่ลูกดวงต้องการนะคะ หากใครนะคะสนใจก็สามารถทักมาได้ค่ะ วันนี้หัวข้อของเรานะคะ เทพเจ้ากวนอูนะคะ ท่านมีอะไรที่อยากจะบอกคุณหรืออยากจะเตือนคุณนะคะ วันนี้มี3กองเหมือนเดิมเลยค่ะ มีกอง1ค่ะ กอง2และกอง3ค่ะ เพื่อนๆคะลองเลือกหน้าไพ่นะคะ เลือกภาพที่เพื่อนนะคะ รู้สึกชอบหรือมีพลังดึงดูดนะคะ ลองมองที่ภาพไปเรื่อยๆนะคะ หากรู้สึกว่าภาพอันไหนคะที่มันรู้สึก เรารู้สึกเหมือนมันมีพลังขึ้นมาค่ะ คือกองนั้นค่ะเป็นกองของคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องแม่หมอพันตานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่างๆทางช่องของเรานะคะ การดูดวงของเรานะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เจาะจงถึงใครนะคะ พลังงานอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยนะคะ วันนี้นะคะแม่หมอมาประชาสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้ในเพจของเรานะคะ มีน้ำมนต์นะคะของครูบาอาจารย์นะคะ ที่ทำพิธีมา 3 วัน 3 คืนนะคะน้ำมนต์ของครูบาอาจารย์นะคะ จะช่วยปัดเป่าสิ่งที่ชั่วร้ายค่ะ หรือดวงจิตดวงวิญญาณหรือสัมภเวสีที่มาเกาะติดเราหรือว่าเข้ามารบกวนเราค่ะ สามารถนำไปดื่มกินได้ หรือว่าสามารถประพรมที่บ้านได้นะคะ เวลานำบูชาไปคะบูชาแค่ครั้งเดียวนะคะ หลังจากนั้นคะสามารถเอาน้ำเปล่าเติมได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะใช้ค่ะให้ตั้งจิตฐานแล้วก็เอาไว้ที่สูงหรือเอาไว้ในห้องพระนะคะ ตัวนี้แม่หมอไม่ได้ทำเป็นเชิงพาณิชย์นะ อยากให้เพื่อนๆได้มีน้ำมนต์ของครูบาอาจารย์ที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ เพราะว่า พิธี3วันค่ะเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็น้ำมนต์ค่ะแม่หมอใช้มากับตัวรู้สึกว่ามันเห็นผลดีมากเวลาเป็นเกี่ยวข้องกับดวงจิตวิญญาณค่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะเป็นหินนะคะเป็นหินเขาเรียกว่าหินผูกดวงค่ะหากใครนะคะสนใจนะคะก็ทักมาได้นะคะแม่หมอจะดูนะคะว่าเดือนวันปีเกิดของคุณนะคะถูกโฉลกกับหินชนิดไหนหรือสีไหนนะคะแล้วก็แม่หมอจะทำพิธีนะคะในการเขาเรียกว่าผูกดวงค่ะลูกดวงนะคะสามารถที่จะเพิ่มพลังให้กับหินลูกดวงได้เรื่อยๆค่ะแล้วก็จะทำให้ลูกดวงค่ะเขาเรียกว่า สามารถตั้งจิตและขอได้ในสิ่งที่ลูกดวงต้องการนะคะหากใครนะคะสนใจก็สามารถทักมาได้ค่ะนะคะวันนี้หัวข้อของเรานะคะ มิติที่คุณจากมาล่าสุดนี้นะคะเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะวันนี้มี2กองค่ะเพื่อนคะลองเลือกดูนะคะว่ากองไหนเพื่อนๆรู้สึกว่ามันดึงดูดเพื่อนมากที่สุดนะคะแล้วเลือกมา1กองค่ะเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ หากใครสนใจนะคะอยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็สามารถทักมาที่ JOY67891 ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนเข้าสู่ช่องแม่หมอพันตานะคะ ภพภูมินะคะที่คุณกำลังจากมาไม่นานมานี้นะคะ คือภพภูมิอะไรและเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ภพภูมิที่คุณจากมานะคะเป็นภพภูมิหนึ่งที่เขาเรียกว่ามีแต่ความสุข ในภพภูมินั้นนะคะเป็นภพภูมิหนึ่งที่เขาเรียกว่าไม่มีความทุกข์ไม่ต้องทำงานไม่มีโจรขโมยมีแต่ความสุขค่ะคุณได้จากภพภูมินั้นมา นานมากนะคะและพวกเขาอยากจะส่งสารบอกให้กับคุณนะคะและเขาอยากจะเขาเรียกว่าส่งคำรู้สึกความรู้สึกหรืออยากจะส่งอะไรให้กับคุณเดี๋ยวเรามาเช็คไพ่กันเลยนะคะ ค่ะ เขาบอกว่าในภพชาตินั้นหรือในมิตินั้นคุณเป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นผู้นำค่ะ เป็นคนหนึ่งที่เสียสละให้กับผู้อื่นเหมือนคุณอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่า ช่วยเหลือผู้อื่นเป็นตำแหน่งที่ สามารถที่จะสั่งให้ใครทำอะไรก็ได้แต่คุณมีความยุติธรรมค่อนข้างสูง แล้วคุณค่ะได้จากภพชาตินั้นมาค่อนข้างที่จะนาน พวกเขาอยากจะบอกคุณว่าพวกเขาอะค่ะคิดถึง เขายังนึกถึงคุณตลอดไม่เคยลืมนะคะ เขาบอกว่าคุณค่ะเป็นคนหนึ่งที่มีความเมตตาเป็นคนหนึ่งที่มีจิตใจดี บริวารของคุณนะคะ อยากที่จะส่งสารบอกให้กับคุณว่าช่วงเวลานี้พวกเขาค่ะยังรอคุณอยู่ยังรอวันที่คุณค่ะจะได้กลับมาในสถานที่ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่า มีใครอีกหลายๆคนค่ะที่คุณค่ะคอยช่วยเหลือเขามาตลอดจนวันนี้ค่ะเขาประสบความสำเร็จหรือตอนนี้เขามีความสุขแล้วเขาอยากจะขอบคุณคุณในทุกๆเรื่องเลยนะคะ เขาบอกว่าวันที่คุณจากลาไปค่ะคุณก็ยังสร้างคุณงามความดีไว้ให้กับพวกเขา พวกเขาไม่เคยที่จะลืมคุณเลยพวกเขาคิดถึงคุณตลอดถึงคุณจะจากไปนานแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนที่คุณยังอยู่ในภพชาตินั้นนะคุณเป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นผู้นำเป็นคนที่มีแต่ความหวังดีให้กับ คนรอบข้างให้กับเพื่อนฝูงหรือให้กับกัลยาณมิตรคุณเป็นคนหนึ่งที่มีจิตใจดีค่ะ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะคุณจะต้องออกเดินทางเพราะคุณต้องข้ามมาเพื่อมาอยู่ในภพชาตินี้ข้ามมาอยู่บนโลกของมนุษย์นี้เพื่อมาทำหน้าที่ที่ตั้งเป้าหมายไว้คุณค่ะไม่ได้มาเพียงลำพังนะแต่คุณค่ะมีบริวารที่มากับคุณด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าอย่างรู้ทุกอย่าง คุณบางครั้งค่ะหากคุณคิดอะไรไม่ออกแล้วอยากรู้คำตอบอ่ะคุณแค่ทำสมาธิคุณก็จะรู้คำตอบในสิ่งที่คุณต้องการที่จะรู้ค่ะ และคุณเป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าวางแผนพิจารณาแล้วคุณนะคะมีบริวารอยู่เคียงข้างคุณคอยที่ช่วยคุณหรือเขาเรียกว่าช่วยผลักดันคุณนะคะ เขาบอกว่าตอนที่คุณจากไปช่วงแรกๆค่ะ พวกเขาเหมือนเขาเรียกว่าทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะพอไม่มีคุณอยู่ด้วยเขาก็รู้สึกว่า เหมือนขาดใครขาดเขาเรียกว่าขาดคนที่เป็นผู้นำไปค่ะทำให้พวกเขารู้สึกกังวลใจหรือรู้สึกว่าพอจะทำอะไรก็ทำไม่ค่อยได้หรือเหมือนคุณเป็นคนหนึ่งอะที่ทำหน้าที่ได้หลายหน้าที่พอคุณไม่อยู่อะค่ะมันเลยทำให้พวกเขารู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองรู้สึกว่าไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยนะคะ เขาบอกว่าอยากให้กลับไปเป็นเหมือนวันวานที่ พวกเขาอะค่ะได้อยู่กับคุณเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่พวกเขามีความสุขมากและพวกเขาอะค่ะอยากจะบอกว่าทุกวันนี้ค่ะเขาก็ยัง แวะเวียนไปเที่ยวหาคุณในโลกปัจจุบันนี้นะคะ บางครั้งค่ะเขาก็ตั้งจิตอธิษฐานนะว่าเขาค่ะอยากที่จะเจอกับคุณเขาทุกๆคนนะคะในภพภูมินั้นนะเขาบอกว่าคุณอ่ะเป็นคนที่สำคัญกับเขามาก และเขาบอกว่าสักวันหนึ่งอะค่ะคุณนะคะจะได้กลับ ไปหาเขาบ้าง แต่เขาก็รู้ค่ะว่าคุณคงไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นถาวรเพราะว่าคุณไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะอยู่ในภพภูมินั้นแต่คุณหามาในเกิดในภพชาตินี้เพื่อทำอะไรบางอย่างและคุณก็อยากที่จะกลับบ้านเบื้องบน แต่ภพภูมินั้นนะคะเขาก็เหมือนคิดถึงคุณเขาค่ะมาหาคุณก็จริงแต่คุณนะคะไม่สามารถสัมผัสกับพวกเขาได้ เพราะก่อนที่คุณจะเจอเขาเรียกว่าจากในภพภูมินี้มา คุณเป็นคนตั้งจิตอธิษฐานว่าคุณจะไม่กลับมาที่นี่อีก มันเลยทำให้คุณค่ะ ที่จริงคุณเป็นคนที่สัมผัสกับอะไรได้ แต่คุณจะไม่สัมผัสในมิติ ที่คุณจากมาได้ เพราะคุณเป็นคนตั้งจิตอธิษฐานเองว่าไม่ขอ กลับมาอีก และไม่ขอเขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะกลับไปในสถานที่นั้นอีกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ แม่หมอนะก็จับพลังงานให้คุณมาประมาณนี้นะ อันนี้จะเป็นกล่องพิเศษค่ะที่มาแบบ กระทันหันนะคะ ค่ะ ก็จบลงเพียงเท่านี้สำหรับคุณกองที่1นะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังกองที่2ต่อกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนเข้าสู่ช่องแม่หมอพันตานะคะ วันนี้นะคะ หัวข้อพิเศษนะภพภูมิที่คุณกำลังจากมานะคะ พวกเขานะคะอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ กองที่2ในไพ่ใบนี้นะคะ พวกเขาอะค่ะเหมือนมีแต่ความรักความห่วงใยให้กับคุณ พวกเขาเหมือนยังรอคอยคุณ และพวกเขาค่ะเหมือนส่งพรมาให้คุณให้คุณประสบความสำเร็จหรือมีความสุขในทุกๆเรื่องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าในภพภูมิที่คุณจากมา พวกเขาอะอยากบอกอะไรกับคุณบ้าง เขาบอกว่าคุณนะคะจากภพภูมินี้ไปนานมาก แต่พวกเขาก็ยังคงคิดถึงและมีความหวังดีให้กับคุณเสมอนะคะ ค่ะ พวกเขาบอกว่าช่วงเวลานี้ค่ะ พวกเขาอะเห็นคุณกำลังขมักเขม้นเลยในการเขาเรียกว่าในการสอนผู้คน คนกองนี้คุณอาจจะเป็นคุณครูหรืออาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าสอนหลักธรรมก็ได้ คุณเหมือนมีเขาเรียกว่า มีนักเรียนที่คุณจะต้องสอนค่ะค่อนข้างที่จะเยอะ และเป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่ามีปัญญา เขาบอกว่าบางครั้งอ่ะคุณอาจจะได้รับรู้พลังงานอะไรบางอย่าง บางครั้งเวลาคุณเหงาๆหรือมีสภาวะที่ไม่ค่อยมีความสุข คุณนะคะก็มักที่จะออกไปข้างนอก แล้วทุกครั้งค่ะ สายลมที่มากระทบตัวของคุณหรือเสียงของนกร้องหรือสายลมที่พัดไปค่ะ คุณก็จะรู้สึกว่าคุณอ่ะเหมือนคิดถึง แต่คุณก็ไม่รู้ว่าคุณคิดถึงอะไร คุณจะรู้สึกว่าเหมือนสัมผัสกับพลังงานอะไรบางอย่างได้ แต่คุณก็จะไม่รู้ว่ามันคือพลังงานอะไร แต่ว่าทุกครั้งค่ะ คุณก็จะรู้สึกดีขึ้น คุณจะเหมือนเขาเรียกว่าคุณสามารถรับพลังงานของสายลม รับพลังงานของแสงแดด คุณเป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าเวลาทุกข์ค่ะ เวลาไปอยู่กับธรรมชาติแล้วจะหาย เพราะพวกเขาค่ะ ส่งพลังงานมาให้กับคุณนะคะ เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าตอนที่เราอยู่ด้วยกันค่ะ เรามีความสุขกันมาก แล้วคุณเป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่า เป็นคนที่มีจิตใจดี มีความเมตตา แล้วก็เป็นคนที่มีเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรค่อนข้างเยอะ เพื่อนของคุณในต่างมิติอะค่ะ เขาอะคิดถึงคุณมาก และเขาอะก็อยากจะ ให้คุณอะกลับไปหาพวกเขานะ แต่ มันกลับไม่ได้แล้วนะคะ แต่มันกลับไม่ได้แล้วมันถึงเวลาที่คุณจะต้องจากในภพภูมินี้มาเพื่อมาสร้างบุญบารมีในภพชาติของมนุษย์ต่อคุณไม่สามารถที่จะกลับไปตรงนั้นได้แล้วนะเพราะว่าท่าน ใบนี้ค่ะมันเหมือนท่านยมทูตค่ะท่านได้มาบอกว่ามันหมดเวลาของคุณกับมิตินั้นแล้วนะคะ แต่พวกเขาอะค่ะก็ยังมีความหวังดีความห่วงใยให้กับคุณเสมอเขาบอกว่าถึงเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนอะค่ะพวกเขาก็จำคุณได้และจะคงส่งกำลังใจดีๆให้กับคุณนะคะ เนี่ยค่ะ เขาอะค่ะคอยที่จะเขาเรียกว่าคอยดูแลคุณห่างๆคอยที่จะมองคุณว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมเขาเหมือนคอยช่วยเหลือคุณ เหมือนเป็นแบ็คหลังให้กับคุณค่ะคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เวลาเจอปัญหาอะไรอ่ะมักที่จะเขาเรียกว่าปัญหาผ่านไปรวดเร็วแล้วก็เป็นคนที่เจอกับเรื่องทุกข์ๆได้ไม่นานเพราะว่าคุณนะคะมีพวกเขาคอยช่วยเหลือ เนี่ยค่ะพวกเขาอะค่ะอยากจะบอกว่าช่วงเวลาหนึ่งที่เคยอยู่ด้วยกันเคยมีความสุขด้วยกันพวกเขาก็ไม่ลืมนะพวกเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ตลอดนะคะ เขาบอกว่าคุณค่ะเป็นคนหนึ่งที่มีเวทมนต์อยู่ในตัวในภพชาตินี้ค่ะคุณก็เป็นคนหนึ่งที่เขาสามารถ คุณนะคะสามารถที่จะรับรู้พลังงานของคนได้รับรู้พลังงานของสัตว์หรือรับพลังงานของธรรมชาติได้นะคะมันเป็นพลังงานเก่าของคุณนะคะที่สามารถรับพลังงานพวกนี้ได้ เนี่ยค่ะแม่หมอรู้สึกเลยว่าคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่ามีลูกศิษย์อาจจะเป็นคนที่เป็นคุณครูหรืออาจจะเป็นหมอดูหรือว่าอาจจะเป็นใครคนหนึ่งที่เขาเรียกว่ามีลูกศิษย์ลูกหาแล้วคุณเป็นคนที่มีความรู้รอบตัวคุณค่ะจากลา มาอย่างยาวนานนะในภพชาตินั้นแต่ที่จริงอ่ะจิตภายในคุณก็ไม่เคยลืมนะแล้วก็ช่วงเวลานี้ค่ะพวกเขาก็ยังส่งความคิดถึงมาให้กับคุณนะคะค่ะแม่หมอนะก็จับพลังงานมาประมาณนี้นะเป็นกองพิเศษนะคะกองที่2ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ